สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดสอดนะจ๊ะ สำหรับเช้านี้นะครับก็ ปล่อยเบบีออกมาข้างนอกนะครับ ถามว่าทำไมต้องปล่อยนะครับ ต้องการให้คอน้องยาวนะครับ ให้เนี่ยให้น้องยืนแบบนี้แล้วก็ปากถึงพื้นได้จริง ๆ นะครับ ตอนนี้เหมือนกับห่างจากพื้นไปนิดนึงนะครับ ก็อยากจะให้แบบคอยืดให้สุดนะครับ แต่ใจจริงอะอยากให้สโหนนำวิ่งนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตอนเย็นก่อนนะครับ วางแผนไว้อีกแล้ว เมื่อวานก็ถ่ายคลิปไว้นะ แต่ ไม่ไหวนะครับ ในใจมันกังวลเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่ที่ดีดนะครับ อ่า ไอ้เจ้านี่ยังไม่ตามสโหนนะครับ ไอ้เจ้านี่ก็วนเวียนวนเวียนวนเวียนนะครับ <coughs> เนี่ยสโหนมันก็พยายามจะเข้าหานะครับ พยายามจะแบบ เข้าฝูงอะไรเงี้ย ชวนวิ่งชวนเล่นนะครับ น้องก็ยังไม่ติดไง น้องก็ติดแม่นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยจัดการนะครับ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเอา ใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามสบายถ้าชอบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็คือ ดูนะครับ ก้นน้องอ่ะโด่งมากนะครับ แล้วก็เฉียงลงนะครับ อันเนี้ย ตะโหนกอ่ะต่ำมากนะครับ นี่นะครับ ก้นอ่ะโด่งแน่นอน โตมาไงก็โด่งนะครับ แต่ทีเนี้ย อ่าคอนะครับ อยู่ที่คอแล้วล่ะ <laughs> ว่าจะยังไงต้องพยายามยืดเขานะครับ เพราะว่า สายเนี้ยทรงแบบเนี้ยคืออะไรทรง quarter อยู่แล้วนะครับ ทรง quarter เลย อันเนี้ย คือประเด็นแล้วเนี่ย แม่เองก็หนาอยู่แล้วนะครับ แม่ก็ไม่ได้บางนะแม่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ทีนี้เนี่ย พ่อนะครับ มีแต่พ่อนะครับที่ตัวเล็กตัวเตี้ยนะครับ ก็ร้อยสามสิบแปดอันนี้ในมุมของคนที่แบบว่ามองนะ ว่าทำไมผมถึงซื้อม้าแอพพาลูซ่ามานะครับทำไมถึงอ่ายอมผสมอีกพ่อหนึ่งในท้อง ทั้งทั้งที่ปกติเห็นพี่มัจฉาเนี่ยเล่นม้าใหญ่นะครับ อย่างน้อยก็ร้อยหกสิบนะครับ ก็ ไม่แปลกครับ อ่าในความสูงของเขาระหว่างแม่กับพ่อเนี่ยไม่ได้หนีกันเยอะ แม่ก็ ร้อยห้าเอ็ดนะครับ อันนี้ร้อยห้าเอ็ดในกรณีที่เพิ่งตัดเล็บไปด้วยนะ ถ้าเล็บยาวมันน่าจะเพิ่มมาสักสองเซนสามเซนนะครับ ก็โดยความยาวตอนเนี้ยพื้นเดิมเนี่ยก็อยู่ร้อยห้าเอ็ดนะเป๊ะๆ ทีนี้เนี่ย ก็ให้เขาผสมทับออกมาอีกหนึ่งท้องนะครับ ก็คืออยู่ในท้องนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถึงเอากลับเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้มันเหนื่อยนะครับ ไหนจะต้องขี่รถออกไป อ่าเข้าบ้านนะครับ ไปราชบุรีกลับมาแม่สอดก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดชั่วโมงแล้วนะ แล้วไหนจะเข้ามานี่ เข้ามานี่เสร็จเอาลูกมาไว้เอาลูกมาไว้เอาแม่ไปอีกนะ โอ้ยตายนะครับ ต่อให้ขับรวดเดียวก็เหนื่อยนะครับ ไม่ไหวดูมันทำหูรี่นะครับ เฮ้ย ดูดูไอ้หนูเฮ้ย ไม่เตะดิ มันอย่างเงี้ยไงเวลาถ่ายคลิปแล้วมันไม่สำเร็จเมื่อวานก็อย่างนี้แหละนะครับมัวแต่ปาล์มนะครับเป็นกรรมการไอ้นั่นก็พยายามอยากจะเข้าฝูงไง ไอ้นี่ก็ดูเหมือนอยากจะดีดก็ไม่ดีดนะครับแต่ตัวผู้นี่ดีดเลยนะกับกั้นผูเมื่อวานนี่ดีดเลย ก็เหตุผลหนึ่งนะครับก็ด้วยทรงนะครับส่วนทรงองค์เอวนะครับก็มีคนถามว่าเอามาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอเอามายกคู่เลยครับทีแรกก็จะไม่เอาหรอกลูกอ่ะอยากได้แม่นะครับแล้วก็เอาไปใส่คอนคูดนะครับเอาไปทำยอดต่อนะครับ ก็ ทำมาทำไปแล้ว ไหนๆก็มาสายนี้แล้วนะครับ ก็อ่ะจัดลูกไปเพราะลูกอ่ะออกเป็น field spot นะครับ medium นะครับตรงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า medium นะครับ ถ้า ถ้ามีจุดใต้รักแร้นะครับใต้รักแร้ข้อพับต่างๆนะครับ แล้วก็หูนะครับที่สำคัญอ่ะหูปลายหูขาวนะครับดูนะครับปลายหูขาวสองข้างเลยตำแหน่ง marking ดีนะครับคอคอเนี่ยน่าจะถอดสีนะครับเป็นสีเทานะครับเป็นสีโลนแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นชัดนะครับ ทีเนี้ย <coughs> ลูกเนี่ยที่เอาเพราะว่า ลุ้นว่าตัวเนี่ยนะครับจะขาวนะครับถ้าผสมกับม้าสีพื้นนะครับอันนี้ผมวางหมากวางเกมไว้หมดละอันนี้ต้องลองรอตอนโตกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เนี่ย พ่อเขานะครับพ่อเขาตัวไม่สูงไม่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ทีเนี้ยความสูงพ่อกับแม่ไม่หนีกันแล้วผมก็อ่าคิดว่าผมจะดันน้องให้สูงกว่าแม่ได้นะครับ ก็เลยไม่เครียดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าพ่อระดับนี้แม่ระดับนี้ไปด้วยกันได้แต่ถ้าแม่ร้อยหกสิบเหมือนม้าในบ้านเราจ้างให้ก็ไม่ผสมนะครับเพราะว่าน่าจะ เกินไปนะครับน่าจะทำไม่ได้หรอกนะครับแค่นี้ตัวผู้ขึ้นยังหลุดเลย แต่ถามว่าพ่อเนี้ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับมันเกิดปัญหาจาก ในเรื่องของอ่าตอนเล็กๆนะครับเขาเป็น เด็กกำพร้านะครับไม่ไม่รู้พ่อรู้แม่แล้วก็ เลยไม่แน่ชัดนะครับแล้วเขาก็แกนนะครับอันนี้เท่าที่ฟังมานะเหมือนแกนนมขาดนมอะไรเงี้ยนะครับก็ อ่ะว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้ส่งยีนมาให้ลูกดีนะครับส่งยีนมาให้ลูกดีแต่พ่อเนี้ยเป็นลีโอพาร์ดลีโอพาร์ดเนี่ยพอทับกับแม่ สีนี้นะครับกับแม่อีกตัวหนึ่งลูกออกมาสีนี้เหมือนกันเลยทั้งสองตัวอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่ง keyword นะครับ อีกหนึ่ง keyword สำหรับแอพพาลูซ่านะครับที่ผมเจอนะ แต่ผมไม่ได้อ่านทฤษฎีอะไรเลยนะผมวัดจากการจ่ายลูกจากการเห็นผลงานอย่างเดียวนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ผม ดูและสังเกตนะครับ ก็เลยอ่ะโอเคในเมื่อทรงมาแบบนี้นะครับแล้วพ่อเนี่ยก็ ให้ลูกทรงแบบนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เกิดมาก็ทรงแบบนี้แหละแต่สมมติว่าถ้าผสมกับสีแดงแบบเนี้ยนะครับก็จะออกมาเป็นสีพารามิโน่นะครับพ่อเนี่ยจ่ายสีขาวเยอะนะครับก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกันวันหน้านะครับกดติดตามกันยาวๆไปนะครับ ก็จะได้เห็นผลงานว่าเวลาผสมออกมานะครับบลีดออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรบ้างนะครับแต่ส่วนทรงตัวเนี้ย ที่มั่นใจให้ทับอีกท้องหนึ่งเนี่ยก็คือ อ่าเห็นทรงเรียนหน้านะครับถ้าลูกออกมาอีกตัวหนึ่งก็ต้องทรงนี้แหละนะครับ ก็จะทรง quarter จ๋าไปเลยก็คือผมก็คิดในใจอยู่แล้วว่าอยากได้ quarter นะครับแล้วก็มันก็อาจะเอาขวัญเนี่ยไปผสมเป็นม้าแข่งกับ quarter นะ ที บี quarter นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับทำมาทำไป นะครับ แต่ดันมาได้ทรงนี้ซะแทนนะครับทรง quarter แอปซะกันก็คือได้สองเด้งไปในตัวนะครับเออก็ดีไปได้แอปร้อยนะครับดูความสูงนะไอ้หนูสูงกว่านะครับไอ้หนูสองขวบนะสูงกว่านะ อันนี้ก็ ท้องนี้นะครับท้องนี้ท้องถ้าคลอดมาแล้วเนี่ยคิวต่อไปก็ไปหาคอนคูดนะครับที่ลำปางนะครับเพราะว่าสีคล้ายๆกันนะครับถ้าไม่ไม่ออกพ่อก็ออกแม่นะครับก็รอรอดูกันแล้วกันนะครับแต่คอนคูดเนี่ยมันลากขาวเนี่ยลากขาวมาตั้งแต่นี่เลยนะครับตั้งแต่คอเนี่ยครับยาวมาแล้วตัวนี้จะเป็นกะเป็นกะนะครับปนดำแข้งดำนะครับคอดำอันนี้เป็นแดงนะครับถุงเท้าก็มีเหมือนกันสองข้างเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ อ่าเลยมั่นใจผสมกับพ่อนี้ซ้ำนะครับซึ่งหลายๆคนก็ ไม่ค่อย อะไรกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเขาคิดว่าพ่อมันเตี้ยนะครับไม่อยากจะผสม ก็นั่นแหละนะครับแต่เราเราดูทรงเราดูหน่วยก้านแล้วเราเราเรียกได้ตอนนี้ก็พยายามแบบว่า พยายามให้เข้าหากันให้มากที่สุดนะครับให้ให้ให้สนิทกับสโหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาสโหนพาวิ่งเมื่อวานวิ่งแล้วนะแต่ผมถ่ายคลิปไว้นะครับแต่ไม่ไม่สามารถที่จะตัดต่อลงได้เพราะว่า สมองมันคิดนะครับที่จะพูดแต่ใจมันกังวลเนี้ยมันแยกมันแยกกันนะครับไปคนละทิศคนละทาง โอเคเดี๋ยวเช้าๆแบบนี้ปล่อยน้องเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอยากจะยืดกระดูกคอนะครับให้ยืนขาตรงแล้วก็ปากถึงพื้นนะครับจริงๆนะครับสโหนที่แรกก็ไม่ได้นะมันสูงขึ้นนะครับปื๊ดปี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 ๊ดนะครับก็เลยปล่อยบ่อยๆบ่อยๆก็เริ่มได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปส่งลูกก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับปล่อยม้าม้าเล็มหญ้ากันไป ดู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 มันทำถ่ายไม่ทันล้วงหน้าเข้าไปเห็นไหม ล้วงหน้าเข้าไปกินนมแม่แล้วแม่ก็ยืนให้กินนะครับไอ้เราก็กลัวตัวเองท้องอ่อน ได้ลูกสวบนมนะครับ เหนื่อยนะ แม่ลูกอ่อนเนี่ย ดีสุดอะต้องแยกแยกอยู่คนละคนละที่อย่างนั้นนะถึงจะดีเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ให้ลูกกินนมแล้ว เดินไปนู่น นิสัยไม่ดี อย่างนี้ก็ไม่ได้กินไม่ได้หยุดแล้วนมไม่แห้งละ ความจริงอะมันต้องแยกกันคนละทวีปเลย เออ ดีสุดอะแยกคนละทวีปอะดีสุดเลย ให้มันดูดนมไม่ได้เลยเงี้ยดี มีอย่างเดียวต้องเอานู่นอ่ะเอาไอ้หนูมาอยู่กลางแล้วก็เอาไอ้ตัวเล็กไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับแยกกันอย่างเงี้ยจะดี ทีนี้น้ำนมแม่แห้งแน่เพราะว่าใจจริงก็เสียวๆเหมือนกันเพราะมันยังอ่อนอยู่ไงนะครับ เหมือนที่พูดกันไปว่า สองเดือนมันถึงจะฝังตัวลงผนังมดลูกนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวอ่อนอยู่ ก็เลยเสียวๆหน่อยนะครับ อ่ะเมื่อเช้าก็ อ่าสำหรับ ถามว่าทำไมต้องปล่อยกินหญ้าให้คอยืดคอยาวกังวลนะครับเพราะแม่เองอ่ะแม่ก็คอไม่ได้ยาวอะไรมาก ส่วนน้องเองพ่อก็ร้อยสามแปดเองนะครับไม่ถึงร้อยสี่สิบเตี้ยนะครับพ่อเตี้ยนะพูดไว้เลยนะแต่ ในคำว่าเตี้ยเนี่ย พ่อเองเนี่ยเป็นลูกกำพร้านะครับอาจจะนมไม่ถึงอาจจะกินไม่ถึงนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็ยังรับได้นะครับแล้วก็บวกกับว่าแม่มีโครงสร้างที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่กลัวคิดว่าน่าจะดันลูกได้ถึงร้อยห้า ห้าห้าหกห้าเจ็ดน่าจะได้นะประมาณนี้น่าน่าน่าจะมี อาจจะอาจจะแต่ห้าห้าก็สูงสูงละสูงสุดละที่ผมคิดไว้นะร้อยห้าก็สูงสุดละก็ เดี๋ยวจะลองดูลองปั้นดูนะครับ ตอนเนี้ยก็พยายามที่อยากจะ เอาวิ่งกับสโหนนะครับให้มันสามัคคีกับสโหนติดสโหนแล้วก็วิ่งกับสโหนนะครับ ไอ้โหนมันไม่มีผลอะไรมันไม่ได้ทำอะไรน้องอยู่แล้วนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับน้องอยู่แล้ว มันก็อยากเล่นนั่นแหละมันก็เด็กเนาะ เดินมาหาละ <laughs> มันก็อยากเล่นด้วยนะครับอะไรอ้อนอะไรลูก ขี้อ้อน อ้อนมากเลยนี่เพิ่งเจอตัวเมียขี้อ้อนอ่ะมันลูกเนี่ย ฮะ จุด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  ก็ อ่า ก็บังกล้องหมดเลยอ่ะบังมุมกล้องหมดเลยเธอเธอบังมุมกล้องหมดเลยจุ๊บหน่อย อืมเอามมมมมมมกินหมกไปไปไปเดินไกลๆกันไป ไป ก็ พ่อน้องอะเตี้ยนะครับแต่ผมคิดว่าผมเรียกโครงสร้างน้องได้ดูความกำยำของกล้ามเนื้อนะครับ เขาได้ยีนเด่นมานะครับแล้วก็พ่อเนี่ยบอกว่าเป็นเป็นกำพร้านะครับแล้วเขาไปเจอมาในฝูงตัวเมียนะครับซึ่งหาแม่ก็ไม่เจอเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยผมดูโครงสร้างพ่อเขาแล้วน่าจะเป็นทรง quarter นะครับ quarter แอปนะครับก็ ก็เลยว่าเออ quarter leopard นะครับ ผมก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่าเออเอามาแล้วก็บวกกับว่าอ่าผมก็ดูพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆนะครับพอเกิดมาเป็นเลียน่ากล้ามเนื้อมัดกล้ามนะครับมันมาเต็มนะคือ quarter เลยนะครับผมก็เลยอืม เอาเอาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแล้วก็บวกในท้องมาอีกหนึ่งนะครับถามว่าถ้าถ้าลูกออกมาอีกก็สีแบบนี้แหละเพราะว่าพ่อนี้เนี่ยจ่ายอีกแม่หนึ่งที่เป็นแอปแอปพลูซ่าเนี่ยก็ออกมาสีแล้วก็ตำแหน่งสีเหมือนกันเบ้เลยแต่ keyword มันน่าจะอยู่ตรงที่ว่า อ่า Leopard นะครับ leopard ผสมกับสีแบบเนี้ยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับ อืม ผมก็จำทฤษฎีอยู่แต่ลืมนะครับ ก็สีแบบเนี้ยเขามีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกหมดเลยนะ leopard นะครับไอ้พวกแอพพาลูซ่าเนี่ยมี leopard เป็นจุดๆๆ leopard แดง leopard ดำนะครับ ไอตัวแบบไอสีแบบเนี้ยก็มีนะครับ อ่าครึ่งไปทางตูด แล้วก็มีเต็มตัวแบบคอนคูดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ชื่อเขาจะมีชื่อเรียกของเขานะครับ ตามตำแหน่งสีเนี่ยมีนะครับ อ่าอย่างเลียน่าก็จะเป็น field spot นะครับ middle นะครับกลางๆนะครับ ยังไม่ขาวโบ๊ะจริง ๆ แล้วก็จะมีแบบขาวโบ๊ะไปเลยนะครับ อ่าอันนั้นก็มีนะครับ แต่ขาวโบ๊ะไปเลยก็ไม่สวยไงมันก็เหมือนม้าขาวใช่ไหม เราก็ชอบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ ชอบอะไรบ้างนะครับตำแหน่งหูนะครับ ก่อนที่ผมจะเอานะ ก็คือเนี่ยหูขาวทั้งสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ มีเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ใช่ข้างเดียว ผมก็เออการให้ตำแหน่งสีมามันโอเคนะครับ ผมก็เลยเอานะครับ อ่า ลองปรับจูนกันหลายวิธีนะครับ เอาแม่อยู่นอก เอาแม่อยู่ในนะครับ ตอนนี้ก็ยังสรุปแล้วติดเต้า ติดเต้านะครับ แม่ก็ หวงอยู่นะครับ แม่เนี่ยน่าจะดูบวมๆหน่อยไหมเห็นไหมตาจะตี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 นะครับ เห็นไหมอันนี้คือเกิดจากการที่กินฟางนะครับ เจ้าของเก่าให้กินฟางนะครับ ผมก็ ดูอ่ะดูแล้วกัน น่าจะตาบวมๆเหมือนโดนต่อยมาเหมือนทะเลาะกับผัวนะครับโดนผัวซ้อมมานะครับ กระดูกช่วงเนี้ยจะปูดๆเห็นไหมอืม มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้ากินนานกว่านี้ตรงเนี้ยเวลาใส่ขุมมาตรงเนี้ยยุบนะครับ กระดูกดั้งมันจะยุบ อันเนี้ยยังไม่หนักพอนะครับ ยังไม่หนักมากยังแก้ไขได้ ผมก็ มาอยู่บ้านแล้วให้กินเรื่องของไบโอตินแคลเซียมนะครับอ่าอัดอัดเรื่องของแคลเซียมนะครับ เพื่อเอาไปทดแทนในเรื่องของฟางที่กินไป นานเหมือนกันนะครับ พยายามจะรื้อฟื้นสุขภาพ ถามว่าถ้ารื้อฟื้นสุขภาพแล้วได้อะไร เขาจะสามารถให้ลูกเราได้อีกนานนะครับอ่าไม่ไม่ไม่จบง่าย ๆนะครับ ถ้าสุขภาพดีแข็งแรงสดใสเราก็จะได้ลูกนะครับ เราก็สามารถไอไอเนี่ยมันจะชอบชอบแทะรองเท้า มึงเป็นหมามาเกิดเป็นม้าเปล่าฮะ เป็นหมาแล้วมาเกิดเป็นม้าเปล่าวะ <laughs> ดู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 เฮ้ย ตบกระโหลก น่าจะอ้อนนมแหละ น่าจะอ้อนนมแหละ มันเขี้ยวอยากกัดจมูกเด็ก <laughs> นะครับก็ในท้องในท้องออกมาสีก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ น่าจะเป็น keyword ของ leopard นะครับ ก็ผมถึงบอกไงผมก็เจาะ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 นะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ ผมไม่ได้แบบว่าอ่านหนังสือนะ เอาเอาจริงๆแล้วผมไม่ได้อ่านหนังสือเรื่องของแอปพลูซ่าเลย แล้วก็ผมไม่ได้อ่านตำราใดๆเลยว่า สีนี้ผสมสีนี้จะออกมาเป็นสีนี้นะครับ ไม่ได้อ่าน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกทุ่งนะครับ อ่าครูพักรักจำแล้วก็วิเคราะห์เอา ตามฟาร์มใหญ่ๆว่าเขาผสมกันยังไง สีออกมายังไง พ่อไหนแม่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ก็มี เอฟ ซี ห่วงกันภูนะครับว่ากันภูน่าจะมีเมียไหมก็นี่ไง นี่ก็ใช่ถ้าถ้าโตมามันก็คนละสายเลือดกันแล้วนะครับมันก็สามารถผสมกันได้นะครับตัวนี้ก้านพลูก็สามารถผสมได้แต่ก้านพลูผสมแล้ว มันไม่ได้สีหรอกยาก นะครับน่าจะยากเพราะว่าอ่า พ่อนะครับตัวเป็นลีโอพาร์ดเนี่ยไปทับกับแม่ที่เป็นม้าเพ้นนะครับถุงเท้าสีข้างนะปรากฏว่าสีออกมาก็เป็นสีเหมือนจะออกน้ำตาลพารามิโนตอนเล็กๆก็เหมือนพารามิโนแต่ตอนนี้สีเข้มขึ้นนะครับ อ่า มันให้ไม่ได้นะครับก็คือการทำพวกเนี้ยนะครับแอปลูซ่าเนี่ยอยู่ดีคุณจะจับใส่กับสีพื้นนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะได้แอปนอกจากเชื้อมันจะแรงนะครับ เชื้อมันแรงต่อให้ได้ก็ได้ไม่เต็มนะครับไปเข้าไป เข้าไปโย่งเฮ้ยไปทางโน้นสโหนมานี่ มันสารแหน่นะไปเข้าคอก ไปเร็วๆ เข้าคอก เข้าคอกเร็วๆไปเข้าคอกนู่น นิสัยไม่ดีไงได้ไม่ได้ก็จะแบบไอ้นี่อย่างเดียวเลยให้ใช้อาหารเรียกมาเร็วๆ มาเข้าคอกไป มาเร็วๆ ไปเข้าคอก ไป เข้าคอกนะเข้าคอกนะอ่ะออกเห็นไหม เหลี่ยมมันเห็นไหม อืม เนี่ยคือความฉลาดนะครับอันเนี้ยคือความฉลาดแล้วก็ ประมาณว่าเหลี่ยมจัดกว่ามัจฉานะมัจฉาเนี่ย อ่ะ มาเร็วเนี่ยอาหารของแท้เนี่ย ไปเลยไปเข้าคอกเลย อืม ไปเข้าคอก